นี่คือฝรั่งกิมจูนะครับ ที่สวนเกษตรนวัตวิถีเฮา อันนี้ก็ห่อ ห่อได้หลายรุ่นอยู่ครับ แต่ละรอบก็ปลูกไว้บ่หลายครับ เพราะว่าเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสาน อันนี้ก็เป็นกิ่งพันธุ์ที่เฮาทางสวนเฮาตอนนะครับ เนี่ยถ้า ตอนกิ่งไว้นะครับ ไว้ขยาย นะครับ ก็มีพื้นที่อยู่ อ่าอีก ประมาณสัก ไร่หนึ่งนะครับ จะขยายนะครับ ในการขยายพันธุ์ฝรั่งกิมจูนะครับ การห่อฝรั่งนะครับ ก็เฮาก็ได้ไปศึกษาตามช่องต่างๆที่เพิ่น อ่าเฮ็ดไว้ก่อนนะครับห่อ ของเฮาก็สิมีทั้งเอา ถุงอ่าเอากระดาษไว้ด้านในถุงนะครับ แล้วก็เอากระดาษไว้ด้านนอกถุง เฮ็ดทั้งสองแบบ การไว้ลูกก็แล้วแต่นะครับทางสวนของเราก็บ่ได้ อ่าจำกัดว่าจะต้อง ห่อยี่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของต้นนะครับ แต่ละต้น คือการไว้ลูกนี่ ก็เน้นไปที่ความเหมาะสมนะครับ ของ ต้นและก็ลูกนะครับ ก็สายพันธุ์ฝรั่งในสวนเราก็ สิมีอยู่ สองสามสายพันธุ์นะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นกิมจูนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นกิมจู ก็มีอยู่สองสามลักษณะเท่าที่ผม เห็นอยู่ในสวนของผมนี่นะครับได้ศึกษาเบิ่ง สวนเราก็เฮ็ดเป็นสวนเกษตรแบบอินทรีย์นะครับ เฮ็ดเป็นสวนเกษตรแบบอินทรีย์ อันนี้พาพี่น้องชมเนี่ยลูกขนาด นะครับ บางสวนเพิ่นก็ห่อ ที่สวนเราก็ห่อคือกันนะครับ ลูกขนาดนี้บางครั้งก็ห่อนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้หรือว่าใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะครับ ที่ห่อ นี่ก็เป็นกิมจูนะครับ อ่ะนี่ก็น่าจะ ตัดขายได้นะครับ จังใดก็ฝากพี่น้องซอย อ่าเป็นแรงใจฝากกดติดตามนะครับสำหรับสวนเกษตรนวัตวิถี สำหรับคลิปนี้ก็คง ต้องพาเพื่อนๆชมเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ
เติมแต่งคิ้วมือสิบนิ้วเจ้าใส่แหวน